สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาดักกบนะครับผม ดักกบโดยลอบกบแงบกบเฮานี่แหละครับพี่น้องนี่ มื้อนี้เอามา 7-8 หลัง เบิ่งกันครับผมว่าสิ ได้โตบ่ รอบนี้เป็นเหยื่อปลาสับ สับกับปูนะครับปลาหน่อยกับปูผมสับร่วมกันเลย นี่ครับผม นี่ใส่เป็นแบบสูตรสับนะครับผม เบิ่งกันผมจะใส่เลาะนี่แหละครับผม ไม้เลาะนี่เขาเคยใส่เบ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ ผมสิเอา แงบเอาลอบมาใส่ลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่นะครับผมกับเหยื่อ ปลาผสมปูแล้วก็สับรวมกันนะครับผม กับบรรยากาศลมวิวๆจังซี่แหละครับผมจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมอากาศก็ดีๆนะครับ ลมเย็นๆเบิ่งกันครับผมว่าสิเป็นยังไงไปครับผมไปใส่ไปลุยนำกันครับ ไปครับ ครับผม น้ำยังเต็มให้หน้าเข่าอยู่เลยพี่น้อง นี่ สิใส่น้ำข้างๆนี่แหละครับผมข้าง ให้หน้าลองเบิ่ง ครับผมประมาณนี้ ประมาณนี้พอแล้ว หาเหล็กเสียบ นี่ครับผม สวยๆครับ นี่เป็นอีกหนึ่งทำเลนะครับผม หนึ่งทำเล สวยๆอยู่ เดี๋ยวจะใส่ไปนี่พี่น้อง ใส่ไปมองแค่นี้ นี่ครับผมใส่ประมาณนี้ผมใส่เหยื่อ เอา ไว้ตรงกลางๆพอดี ก็ เสียบไว้ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สวย เดี๋ยวใส่ทำเลนี่น้ำพี่น้อง นี่ รอตีนปลานี่ ไม่เสียบหัก นี่ครับพี่น้องสวยงาม เดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับจังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้า พี่น้องไปเลาะเบิง รอบกบหรือว่าแงบกบกันนะครับผมว่าสิเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะไป เบิ่งกันครับ หลังนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง มีบ่ มีบ่ กัน โอ้ หนึ่งตัวนะครับผม หนึ่งตัวเลยนะ เต้นดุบดับดุบดับอยู่พี่น้อง โอ้โห เอา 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 นี่ โอ้ พี่น้องมึง เต็มไม้เต็มมือเลยครับผม เต็มไม้เต็มมือเลย ไป นี่ ลุ่มไปเลย เห็นดำๆ อยู่พี่น้อง ดำๆ อยู่นะ ดำๆ อยู่ มันกบบ่ล่ะ โอ้โห นี่ครับผม โอ้ แต้มสวยอีกแล้วครับ ยอมออกเว้ย โอ้ย นี่ครับผม สวย ตกกำลังงามพี่น้อง กบตัวใหญ่พี่น้อง ไม้นี่ น้ำมันทันได้ขอนปานใด มันทันได้ถอนปานใด แต่ว่ากบตัวใหญ่ครับ ต่อมา เข้าไหม โอ้ย หลังนี้ก็เข้านะครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับผม เข้าคือกัน ตัวเดียว ตัวเดียวเหมือนกันนะครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ออกมาแม่ ครับผม งาม เต็มกำเลย ตัวสวย ตัวสวย ผู้ทางกินเหยื่อนะ เขาไปตัวเดียว อันนี้เป็นจังใดพี่น้อง <laughs> ป๊าด พี่น้องหลังนี่ ตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง เอ้ย เบิ่งครับผม เข้าจักตัว สองครับพี่น้อง สองแต้มนะครับผม เบิ่งครับผม โอ้ย บิ๊กเบิ้ม เข้าสองเลยพี่น้องเบิ่งเด้อ อุ้ย นะ มีเบิ่มเบิ่มนำ เบิ่มเบิ่มนำตัวหนึ่ง เดี๋ยวผม ออกก่อนจะออกนี่ล่ะ อู้ ครับผม เออ เอฟไง เดี๋ยวเด้อ มันจะเต้นออก เข้าถุงกันตอนนี้ ยุ่ง หน่อยหน่อย เอาหน่อย อุ้ย เออ ตัวนี้ตัวน้อย ไป นี่ อู้ หลังนี่ ติดเบิ่มมานำ เออ สวยครับ ถือว่าได้การ ไปพี่น้อง หม่องนี้เป็นจังได๋พี่น้อง น้ำขอนนะครับพี่น้องหม่องนี้ โอ้ย หนึ่งตัวนะครับผม พู้นน่ะ ดิ้นตามๆ เลยพี่น้อง เออ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง เพิ่งออกมาเด้ แต่ก่อน <laughs> มันอันนี้พี่น้อง มันจิตตำออกก่อน โอ้ย ยุ่งมาหลายแล้ว นั่น นั่น โอ้ โอ้ ลงมาหลายแท้ โอ้โห นี่ครับผม งาม ไอ้ลูก เออ นี่ครับผม อุ้ย หนักตึงพี่น้อง สวยสวย หลังเป็นยังไงพี่น้อง นี่ใส่ไว้ฮิมทาง อาจจะเป็นหลังนี่ที่พลาดนะครับพี่น้อง จากลักษณะแล้วนั่น นี่ครับผม พลาดครับ หลังนี้ โอ้ พี่น้องหลังนี้ โอ้โห โอ้ พากันพังอันนี้เบิดพี่น้อง จักโตล่ะ สองนะครับผมหลังนี้ โอ้โห ตรงงาม บิ๊กเบิ้มเลยนี่พี่น้อง ใส่สวยเลย โถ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  หลังนี้มาสองเลยครับ สองงามๆนะพี่น้องนะ นี่ครับผม สองงามๆ ถือว่าได้การนะพี่น้อง เขาก็พลาดหลังเดียว เหลืออีกสองหลัง ใส่ไปแปดหรือเก้าหลังนี่แหละพี่น้อง แปดหลังเก้าหลังจำไม่ได้ แต่ว่าเอากบออกก่อน โอ้ บ่ยอมออกมา โอ้ เลยล่ะ อย่าฟ้าว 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 นี่ครับผม ฟ้าว อย่าฟ้าว ฟ้าวเด้อลูก มันยอมลงไป อ๋อ ครับผม โอ้ย โตไหม งามแฮง หลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง หลังนี้จะพลาดแต่นั่น แต่ว่าก็บ่พลาดดอกพี่น้อง <laughs> บักหอยเข้ามา พลาดกบแต่ว่าบ่พลาดบักหอย <laughs> ไปไหม ต้นนี้ง่ายแบบอันนี้แหละพี่น้อง ง่าย เดี๋ยวต้องไปเฮ็ดง่าไหม ลิ้นมันอยากพลอยละ มันจะเพชรปิดเข่าทางเดียว นี่ครับผม นั่นนี่พี่น้อง หยอกมังหัน <laughs> ง่าอ้าเพิ่นละ ต้องยึดไว้ อ่ะพี่น้องเหลือหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย ใส่เบ็ดแจให้หน่อย อึดจัง โอ้พี่น้อง มีอยู่ด้วยครับผม สอง มาสองครับผม มาสองมาสอง นี่ครับผม สองตัว งามๆมีปูเข้ามานำ เอาฮะ โอ้ ถือว่าได้การนะพี่น้อง เหยื่อปลา สับผสมกับปูนา ใช่หลักกบ เฮ้ยมาทีละตัว มาสองบ่ได้เด้ ทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวนะครับ ไปก่อน อึ๊บ อึ๊บ ไว้แต่ดีนะ คุกท่าน โอ้ การนี่พี่น้องเอ้ย เออ เอาไปพากันเต้นไปใส่ละโอ้ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา หลังจากเลาะยามเบิดคู่หลัง เก้าหลังครับพี่น้อง สรุปเฮาใส่ไปเก้าหลังว่ามันแปดบ่แม่น นี่ครับ ผลงานกบ โอ้ยพี่น้อง แต่ตัวงามเด้ 10 ตัวพอดี กบตัวบ่ขี้ร้ายนะครับผม นะครับผม กบ สวยๆ นะพี่น้องนะ หนักอึ้งตึงนะครับ กบงามๆ เลยมื้อนี้ นี่แหละครับผม วิธีแบบบ้านๆ เฮา ดักด้วยเหยื่อปลาสับกับปูนะครับ ผสมกัน สับรวมกัน ถือว่ากบมักอยู่ครับผม สูตรนี้ ใส่ไปแปดเก้าหลังในการนี้ครับ พลาดไปสองนะครับพี่น้อง พลาดไปสอง ที่เหลือเรียบร้อยเบิดเลยครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ